สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Thaninthrachannel เนาะวันนี้เก่งจะ มาแก้ไขตัวนี้นะคะ เป็น Celine เดินทางเนาะไซส์ 35 นะคะ เป็นวินเทจนะคะ ตัวเนี้ย อันเนี้ยมันจะมีแบบลุ่ยๆอยู่มั่งนะคะ นี่นะคะ ทีเนี้ยว่าเราควรที่จะ เก็บขอบหนังให้เรียบร้อยก่อนเนาะก่อนที่จะเติมลงไปนะคะ ลักษณะก็คือเหมือนกันกับที่เก่งเคยทำก่อนหน้าเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเราจะต้องตัดตัวขุยมันออกก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นวินเทจเนาะมันก็ค่อนข้างเปื่อยแล้วนะคะ ตัดเฉพาะตรงที่เป็นขุยมันออกเนาะ แล้วก็ใช้เป็นการติดกาวกลับไปก่อนนะคะ คือให้พื้นมันเสมอก่อนเนาะ จะได้ไม่ให้มันยุ่ยมากขึ้น นี่นะคะเราก็กดมันลงไปก่อนแบบนี้ พยายามแหย่เข้าไปด้านในนิดนึงเนาะ โอเคพอกดลงไปแล้ว เราก็มา เติมโป๊นะคะ โอเคค่ะ แล้วรอแห้งก่อนนะคะ หรือจะใช้ไดร์ก็ได้เนาะ แบบที่เก่งเคยสอนไป แต่ว่าเก่งอ่ะ จะชอบรอให้มันแห้งมากกว่า เพราะว่า มันจะเซ็ตตัวได้แน่นกว่านะคะ ใช้ไดร์ โอเค อันนี้แข็งแล้วนะคะ ก็ต้องเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ ยังต้องเพิ่มอยู่นะคะ เพราะว่า มันยังมีรอยแหว่งนิดหน่อยนะคะ ด้านข้างเนาะ โอเคค่ะ เมื่อตรงนี้เราเติมเต็มไปแล้วนะคะ เราก็ทำการแต่งสีเนาะ สีมันจะสว่างกว่าตัวเก่านิดนึงนะคะ <laughs> ด้วยเหตุที่ว่าตัวเก่ามัน เริ่มหมองจากการใช้งานนะคะ จากการเสียดสีเนาะ โอเคค่ะ อันนี้เก่งให้ดูนะคะ เดี๋ยวขอเช็ดตรงนี้ออกนิดนึง เช็ดรอยสีที่ติดตรงนี้หน่อยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะจากมุมที่ว่ามันหายไป อันนี้เราเติมเสร็จแล้วก็แต่งสีนิดหน่อยนะคะ สีตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยเสมอกัน เพราะว่าอันนี้มันดำจากการเสียดสีแล้วเนาะ อันนี้สีตรงนี้เราทำใหม่ไปแล้ว ก็คือมันก็จะใหม่กว่านิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะ ไม่มีอะไร แล้วก็เดี๋ยวลงเป็นมิงออยนะคะ กลบไปนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆในการเติมขอบเติมมุมที่หายไปนะคะ โดยเฉพาะกระเป๋าเดินทางเนาะที่ว่ามันตัวมุมที่ค่อนข้างเสียดสีง่ายนะคะ อันนี้เนาะก็คือซ่อมไปแล้วนะคะ อันนี้ยังไงสำหรับวิดีโอนี้เก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย